แสงไฟดวงน้อยจากมอเตอร์ไซค์คู่ชีพของผมที่ส่ายไปมาบนถนนกลายเป็นตัวบอกให้รถใหญ่ที่วิ่งสวนไปมาเห็นว่ารถของผมเนี่ยกำลังเดินทาง ท่ามกลางความมืดหลังแสงไฟจากหน้ารถก็สาดเข้าไปกระทบกับกลุ่มคนที่เดินอยู่ข้างทาง ผมบีบแตรส่งสัญญาณเตือนให้ทุกคนระวังโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเพราะณเวลานั้นการที่จะไปถึงที่พักบังกะโลดูเหมือนจะเป็นเรื่องปลอดภัยสิ่งเดียวที่ผมกังวลมากกว่าเรื่องอะไร ขณะนั้นเองไอเย็นวูบใหญ่เข้ามาปะทะร่างกายผมตอนที่วิ่งผ่านกลุ่มคนเหล่านั้นทั้งที่ตลอดเวลาที่ผมขับรถผ่าน รถสวนที่วิ่งแซง ไม่มีไอเย็นเข้ามาปะทะร่างผมเลยแม้แต่น้อย ทำให้เกิดความรู้สึกชวนสยองเกี่ยวกับคนโบกมือรถวนเวียนเข้ามาอยู่ในความคิดของผม ผมเร่งความเร็วรถเกินกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างไม่เกรงใจใคร ก่อนค่อยๆชะลอเมื่อถึงหน้าหมู่บ้านเพราะว่าที่พักของผมนั้นถูกสร้างอยู่แถวนั้น มองเห็นกลุ่มคนนักท่องเที่ยวหลายสิบคนเดินอยู่ริมถนน ความรู้สึกดีใจของผมก็เกิดขึ้นมา ว่าตอนนี้ผมใกล้ถึงที่พักแล้วโดนผีหลอกผมบอกกับนายหัวที่นั่งอยู่ตรงม้าหินทันทีที่แกเห็นสีหน้าตกใจแกก็เอ่ยปากถามต่อทันทีที่ไหนนายหัวพรวดถามเดินตามผมออกมาตรงนั้น เมื่อกี้ตอนที่ผมขับรถผ่านมาผมเห็นนักท่องเที่ยวหรือใครก็ไม่รู้เดินอยู่ ผมเลยแบนหัวออกไปวิ่งกลางถนนแต่พอหันไปก็ไม่เห็นใครแล้วผมพูดพลางเดินนำนายหัวไปตามทางแต่นายหัวก็หยุดแล้วก็บอกว่าผมตาฝาดผมรีบอธิบายว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตรงนั้นน่ะก็ไม่เห็นว่าจะเจออะไรนายหัวเดินนำผมกลับมานั่งที่เดิมไก่เดินนำออกมาผมรับบอกเขาว่าผมโดนผีหลอกไก่ยิ้มถามก่อนว่าตรงไหน แต่ยังไม่ทันที่ผมจะตอบนายหัวก็บอกแทนเป็นสำเนียงใต้ตรงตึกแถวก่อนถึงเราไก่ยิ้มหลังจากเดินออกไปยืนดูที่ริมถนนผมถามเขาว่าเห็นใครไหมเขาตอบว่าไม่เห็นเลยได้เลยเดินกลับมานั่งที่เดิมก่อนส่งยิ้มให้นายหัวกับผม พร้อมรอยยิ้มอารมณ์ดีของไก่ทำให้ผมกับนายหัวหันมามองหน้ากัน ก่อนที่จะบอกว่า ผมว่า คุณโดนผีหลอกจริงๆแหละเฮ้ยบ้าไหนบอกไม่มีไง ผมเสียงดัง เป็นธรรมดานะคุณ ตรงนั้นนะใครๆเขาก็เจอ พูดจบทั้งไก่และนายหัวต่างก็พากันหัวเราะผมที่นั่งหน้าตาตื่นไม่รู้จะเดือดดาลไปทำไม ในเมื่อเรื่องผีกลายเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่นี้ไปเสียแล้ว หลังจากเหตุการณ์คลื่นมรณะก็ดูเหมือนว่าทุกหย่อมหญ้านี้เต็มไปด้วยศพ การเจอเรื่องผีนั้นจึงแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของบริเวณนี้จริงๆหลังจากพูดคุยกับกลุ่มนายหัวและไก่และคนที่พักจากโรงแรมเสร็จผมก็แยกตัวออกมา ผมรีบลุกเดินไปตรงสุดของขอบระเบียงเพื่อมองหาเสียงที่ดังใกล้เข้ามาเสียงประหลาดบางอย่างนี่ดังขึ้นตั้งแต่วันแรกที่ผมมาพัก ผมเพ่งสายตาไปที่เชิงเขาท่ามกลางความมืดก่อนที่จะกวาดสายตาไล่ตามเสียงร้องเพื่อหวังจะได้เห็นว่าสิ่งที่กรีดร้องแท้จริงมันคืออะไรแต่ผมกลับเห็นเพียงแค่เงาดำลับหายไปด้านหลังของตึกแถวที่สร้างใหม่ที่เปิดไฟสว่างอยู่ ผมพยายามที่จะเพ่งดูอยู่ครู่ใหญ่ขยับตัวไปมาทุกพื้นที่ของระเบียงพร้อมกับความพยายามที่จะเรียกนายหัวหรือใครสักคนที่อยู่ด้านล่าง แต่แล้วเสียงนั้นมันก็กลับมาดังอีกครั้ง ผมเพ่งไปที่ตึกแถวสร้างใหม่ที่อยู่ไม่ไกลเห็นร่างใหญ่ดำทะมึน วิ่งตัดมาตามแนวถนนที่ผมเห็นกลุ่มคนเดิน เสียงหวีดร้องดังขึ้นทุกขนาด ร่างนั้นใกล้เข้าจนผมเห็นชัดว่าเจ้าร่างนั้น วิ่งสะบัดหน้ามองมาที่ผมพร้อมกับส่งเสียงหวีดร้องเป็นจังหวะ จริงๆมันไม่ใช่สัตว์หรือคนอย่างที่ผมคิด ความกลัวกลับเข้ามารายล้อมไปทั่วร่างผมทันทีอาการเกร็งเกาะกินผมอีกครั้ง ขณะที่ขนทั้งตัวลุกชันจนไม่รู้สึกได้ ผมพยายามที่จะขจัดความกลัวออกไปเมื่อเห็นร่างสีดำข้ามน้ำขนาดใหญ่ไปที่เชิงเขาผมตัดสินใจวิ่งออกไปจากห้องพยายามที่จะรู้ให้ได้ว่าเจ้าร่างนั้นมันไปณจุดใดเสียงหวีดร้องของมันยังคงอยู่ตอนที่ผมพยายามวิ่งไปตามทางเดินของชั้นสองจนถึงสุดทางแต่ความมืดที่อยู่เบื้องหน้ากลับทำให้ผมไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดนอกจากเสียงหวีดร้องที่ยังลากยาวและดังไปทั่วบริเวณผมตัดสินใจเดินกลับเข้าห้องเพื่อที่จะเปิดกล้องเตรียมบันทึกภาพเพราะผมเชื่อว่าความท้าทายของผมที่แสดงออกด้วยการวิ่งตามมันจะทำให้มันกลับมาอีกครั้ง ตอนที่เสียงหวีดร้องยังคงอยู่และเริ่มดังชัดขึ้นอีกรอบตอนที่ผมถึงประตูแต่ทุกอย่างกลับทำให้ผมช็อกเพราะทันทีที่ผมจะก้าวเข้าห้องประตูไม้สีขาวมันก็ปิดลั่นอย่างแรงแต่ความตั้งใจที่มีไม่น้อยไปกว่าความกลัวทำให้ผมพยายามเปิดประตูแต่มันกลับถูกดันจากด้านในพร้อมกับกระชากไปมาจนผมสั่นไปทั้งร่าง ก่อนที่ผมจะวิ่งหนีลงมาเพราะความกลัวพร้อมกับร้องเรียกนายหัวให้ช่วยด้วยเสียงของผมดังจนทำให้ทุกคนวิ่งขึ้นมาตอนที่ผมล้มอยู่หน้าบันไดผมไม่รู้ว่าเด็กหนุ่มสองคนกลับมาตอนไหนพวกเขารีบประคองผมและถามว่าผมเป็นอะไรผมพูดอะไรไม่ออกนอกจากชี้ไปที่ห้องนายหัวเดินตรงไปที่ห้องของผมพร้อมกับลูกน้องส่วนคนที่เหลือพยุงร่างผมลุกนั่งตรงโซฟาเหงื่อการไหลออกมาแตกซ่านลูกน้องทั้งสองของนายหัวจ้องมองที่ผมทั้งที่ผมยังหายใจแรงและตกใจกลัวความกลัวในสิ่งที่เจอพยายามที่จะเพ่งมองไปที่ความมืดอยู่สุดทางของชั้นล่างตอนที่นั่งสงบใจ ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปแล้วไม่ใช่เพราะผมต้องการที่จะเห็นอะไรแต่ที่ผมเพิ่งเข้าไปเพราะผมไม่ได้ต้องการที่จะให้เจ้าสิ่งนั้นแฝงอยู่ในความมืดนั้นมันกลับมาเล่นงานผมอีกในตอนที่ผมเผลอจนดีต้องถามผมว่าผมจ้องอะไรผมส่ายหัว ไก่รีบลุกเดินออกไปจากตามทางที่ทอดยาวในความมืดด้านหลังขณะที่ผมลุกเดินไปนั่งตรงโซฟาของเขาแทน เพราะจากจุดตรงนี้มันไม่มีจุดมองเห็นอย่างในความมืดด้านหลังทางที่ไก่เดินเข้าไปดีส่งสำเนียงถามผมได้ยินเสียงไก่ตอบกลับมาว่าไม่มีอะไรพร้อมกับเสียงของนายหัวที่เดินมาพร้อมกับเอนายหัวบีบไหล่ผมเหมือนกับเป็นการปลอบใจก่อนที่จะทิ้งตัวลงนั่งใกล้ๆแล้วเปิดห้องผมได้ไหมนายหัวเขาส่งกุญแจให้ผม ผมล็อกห้องให้เรียบร้อยแล้ว สีหน้าที่ยังตระหนกถึงสิ่งลี้ลับที่ผมเจอทำเอานายหัวเปรยขึ้นว่าผมเป็นอะไร ผมมองจ้องหน้าเขาไปอยู่ด้านหลังซึ่งก็มีไก่ยืนอยู่ด้วย ผมถามจริงๆนะนายหัวผมไม่รู้ว่าทำไมเด็กพวกนี้ถึงไม่กล้าที่จะเล่าอะไรให้ผมฟังทุกคนต่างพูดเหมือนกันว่า ต้องถามนายหัวทั้งที่ทุกคนต่างทำเหมือนจะรู้อะไรในสิ่งเดียวกัน นายหัวพยักหน้ารับนิ่ง ฟังคำที่ผมพูด ผมถามจริงๆนายหัว ตอนที่สึนามิถล่ม ที่นี่มีคนตายไหมผมมองทุกคนทั้งที่ยังรู้สึกกลัวอยู่แต่คิดว่าสำหรับผมคงไม่มีเวลาไหนดีไปกว่าเวลานี้ที่จะถามเรื่องสิ่งที่ค้างคาในใจ คนที่อยู่ที่นี่ไม่มีใครเป็นอะไรเลยไม่มีใครได้รับอันตรายสักคน แล้วทำไมผมเจอเรื่องแปลกๆและนายหัว อย่างเมื่อแต่ศพจากที่อื่นเนี่ย ซึ่งโดนน้ำซัดมาติดอยู่ที่นี่ก็มี นายหัวรีบพูดแทรกขึ้นก่อนที่ผมจะพูดจบ ผมนิ่งฟังขณะที่นั่งเอนไปข้างหน้าเอาแขนทั้งสองวางบนหน้าขาแล้วกำมือทั้งสองเอาไว้ มันก็อย่างที่ทุกคนรู้จักข่าวนั่นแหละว่าชาวบ้าน ที่นี่ ทุกคนต่างก็ลำบาก ซึ่งอยู่ในระยะของมันต่างก็ย่อยยับไปกับการโถมเข้ามาซัดของสึนามิ ที่นี่ไม่ต่างกันตรงนั้นก็มีคนตายตรงนี้ก็มีคนตาย ทุกที่มีแต่ร่างของผู้เสียชีวิต สำหรับผมคนที่ตายก็คือตายไปแต่คนที่อยู่มันก็ต้องพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ในสภาพเดิม ผมพยายามกอบกู้ที่นี่เพื่อไม่ให้หมู่บ้านแห่งนี้เป็นเมืองร้างอย่างที่คุณเห็นผมมองนายหัวด้วยสีหน้านิ่งพยักหน้ารับกับคำพูดที่เขาพูดถ้าลองผมปิดไฟทั้งหมดของที่นี่ผมเชื่อว่าผู้คนจะหันไปใช้เส้นทางอื่นในการเดินทาง เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ว่าใครก็อยากจะมาสัมผัสคงต้องตกสภาพที่โงหัวไม่ขึ้นเท่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็แย่อยู่แล้ว ผมไม่อยาก จะให้ทุกอย่างมันดูแย่ลง 6:30 ทุ่มหนึ่งทุกบ้านทุกร้านรวง ต่างพร้อมใจกันพากันปิดหมด ผีเหรอไม่ต้องพูดถึง ที่ไหนมีคนตายที่นั่นก็มีผีหมดแหละ และคุณไม่ใช่คนแรกที่เจอแบบนี้ และจากความย่อยยับที่เป็นผลงานของสึนามิผมก็ทุ่มเวลาทั้งหมดที่มีเข้ามาพัฒนาที่นี่กระทั่งมันสามารถเปิดกลับมาใช้ได้ใหม่อีกครั้งเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้ว แรกๆแขกที่มาพักส่วนใหญ่ก็พวกอาสาแล้วคืนหนึ่งซึ่งไม่ต่างไปจากคืนนี้ ขณะที่พวกเราทุกคนอยู่กันครบก็มีแขกชั้นบนวิ่งร้องขอให้ช่วย ซึ่งอาการของเขาก็ไม่ต่างจากคุณผมใช้เวลาคืนนั้นนั่งคุยอยู่กับแขกพยายามถามว่าเธอเป็นอะไรและเจออะไรบ้างซึ่งผมอยากจะบอกคุณตรงๆเลยว่าจริงๆแล้ว ผมเป็นคนสั่งห้ามทุกคนเล่าเรื่องพวกนี้แต่ไม่ได้เฉพาะกับคุณหรอกนะ แต่ผมห้ามเล่าให้แขกทุกคนฟัง เพราะผมเกรงว่ามันจะเป็นผลกับอนาคตของที่นี่ผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเป็นเรื่องเป็นราว เพราะที่นี่คือบ้านเกิดผม ซึ่งผมยอมไม่ได้หรอกนะที่จะนั่ง มองดูมันย่อยยับ นอกจากเกลียวคลื่นสึนามิ มันก็เจ็บหนักมากพอแล้วไม่อยากให้คนเขาพูดกันว่าที่นี่มีไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อีกเสียงนิ่งเรียบของนายหัวคงทำให้เด็กหนุ่มทั้งสามทนฟังอยู่ไม่ได้เขาเดินออกไปด้านหน้า ปล่อยให้ผมนั่งจมอยู่ตรงนั้นกับนายหัวผู้ซึ่งเป็นเสาหลักของพวกเขาเสียงเครื่องยนต์ของรถบัสดับลง นั่นหมายถึงแขกกำลังมา จากภูเก็ตที่ออกไปเที่ยวกำลังเดินทางกลับมาแล้ว ดีเดินเข้ามาในหัวละสายตาไปมอง ก่อนหันมาทางผม เขาทิ้งมือที่ไขว้อยู่บนหัว ลงมาเหมือนกับคนที่เหนื่อยล้า ผมเอื้อมมือไปแตะต้นขาของเขาเบาๆ เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ส่งยิ้มแห้งๆให้ผม ก่อนที่จะลุกออกไปต้อนรับแขกที่กำลังจะเข้าพัก ปล่อยผมให้นั่งจมอยู่กับความคิด อยู่เพียงลำพัง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ชอบฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทำคลิปต่อๆไป มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ